ครับทักทายเพื่อนสมาชิกทุกท่านครับเราอยู่กันที่สนามรามอินทราสี่สิบครับ เป็นตะกร้อสามสามนะครับฝั่งหันหลังมาเป็นเจ้าแทนบ้านไผ่นะครับหรือแทนฟานเผ็ดนะครับ แล้วเจ้าเจมส์
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับทาง เพจตะกร้อไฟเตอร์นะครับมาดูตะกร้อเหลี่ยมสามสามนะครับฝั่งที่หันหลังนี้เป็นทางทีมงานของ ลาดพร้าวนะครับ หน้าขวานะครับเบอร์หกเป็นทางด้านของน้องเจมส์ลาดพร้าวนะครับ คนกลางนะเบอร์ห้าเป็นทางด้านของน้องจอห์นลาดพร้าวนะครับแล้วก็ซ้ายสุดเสื้อสีดำเป็นน้องแทนบ้านไผ่นะครับ ส่วนฝั่งโน้นเป็นทีมงานของ ซี อี โอ พานเพชรนะครับหน้าขวาของท่านผู้ชมนะครับเป็นทางด้านน้องบิวนะครับน้องบิวพานเพชรนะครับ ตรงกลางเสื้อสีเขียวก็เป็นทางด้านพี่เสือแว่น ซี อี โอ นะครับแล้วก็หน้าซ้ายสุดนะครับเบอร์ห้าเป็นทางด้านของน้องแพ็คพานเพชรนะครับเสิร์ฟฟรีข้ามฟรีไม่มีบล็อกนะครับเกมสิบสามแต้มไม่มีเดียวนะครับชิงรางวัลอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทสำหรับตะกร้อคู่นี้นะครับมาดูนะครับเหลี่ยมเสิร์ฟฟรีสไตล์นะครับแต่ไม่มีบล็อกนะครับข้ามได้หมดทุกคนนะครับ ส่วนตัวทำหลักนะครับฝั่งนี้ก็น่าจะเป็นทางด้านของน้องแทนบ้านไผ่นะครับเป็นตัวทำหลักนะครับ ส่วนฝั่งโน้นนะครับตัวทำหลักก็น่าจะเป็นทางด้านของน้องแพ็คพานเพชรนะครับ สกอร์ตอนนี้นะครับ ฝั่งทางด้านของ ซี โอ พานเพชรไล่มาแล้วนะครับเป็นสองต่อสามนะครับสกอร์ตอนนี้ยังอยู่ในช่วงต้นเกมนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสองต่อสามนะเกมเสิร์ฟน้องบิวหลังเท้ามาหาน้องแทนบ้านไผ่นะครับเปิดไม่ออกลากเล่นนะครับจังหวะนี้กระทืบหน้าเน็ตจ่อๆไม่เหลือนะครับแทนบ้านไผ่นี้ก็ถือว่ามีประสบการณ์นะครับในการ เดินสายนะครับ ผ่าน สนามมาเยอะนะครับแต่ว่าช่วงหลังๆนี้ก็ห่างหายไปนานเหมือนกันนะครับถือว่ามาเคาะสนิมนะครับมาสู้กับดาวรุ่งฝั่งทางพานเพชรนะครับน้องบิวกับน้องแพ็คนะครับดูนะครับแล้วก็เสิร์ฟฟรีนะครับโอ้โหนะครับจังหวะนี้น้องแพ็คนี่เตะแป๊กนะครับลูกถูกหัวเกือกนะครับออกหลังไปเยอะเลยนะครับเป็นฝั่งทางด้านของลาดพร้าวขยับหนี้ไปเป็นสี่ต่อสองแต้มนะครับ
สี่ต่อสองนะครับ
แต้มนะครับตอนนี้อยู่ที่สี่ต่อสองนะครับน้องเจมส์นะครับเสิร์ฟหลังเท้าไปเอาจังหวะนี้เปิดแตกนะสำหรับทางด้านน้องบิวนะครับได้อีกหนึ่งแต้มนะครับขยับนี้ไปเป็นห้าต่อสองแล้วนะครับเสิร์ฟฟรีตายนะครับฝั่งนี้ก็มีเกมเสิร์ฟหลังเท้าเหมือนกันนะครับทีเด็ดของน้องเจมส์นะครับ
ครับที่กล่าวอ้างนะ
แต้มห้าต่อสองนะครับเกมเสิร์ฟนะครับ ไปนะฮะหาพี่เซเว่นเปิดบล็อกเดียวน้องบิวไล่ยกน้องแพ็คเตะทัดหัวนี่ลงนะครับ น้องบิวก็ถือว่าเป็นดาวรุ่งที่เสิร์ฟ ฟรีสไตล์ได้ดีอีกคนหนึ่งนะครับ เปลี่ยนเป็นฝั่งทางด้านของซีโอพานเพชรได้เสิร์ฟนะครับน้องบิวนะครับ เต็มสองต่อห้านะครับ เสิร์ฟของมาลูกทัดหัวเน็ตนีนะครับมาแล้วนะครับสกอร์นะครับ เสิร์ฟดีนะครับหลังเท้าของน้องบิวนะครับตัวเล็กแต่ว่าเสิร์ฟหนักนะครับ ไล่จี้มาแล้วนะครับ เป็นสามต่อห้านะครับ แต้มสามต่อห้านะครับน้องบิวนะครับเสิร์ฟมาของมาช่องกลางเอาหูเกือบจะแย่งกันยกนะครับลูกนี้ล้นนะพี่สแวนรับหนึ่งสอง หมุนสามร้อยหกสิบองศาลงนะครับเป็นแต้มนะครับขยับไล่จี้มาเป็นสาม สี่ต่อห้าแล้วนะครับแต้มเดียวทันนะครับ
ที่สนามบางนานะครับ สนามป๋าพลคนเดิมนะครับแต่ตอนเช้าก็จะไป
ชิงจังหวะ การเสิร์ฟกันแล้วนะครับน้องบิวก็ถือว่าเสิร์ฟ
เช้านะครับ
ดีทิศทางดีนะครับ
ที่สนามสัมภวุฒิ
แต้มสี่ต่อห้านะครับน้องบิวนะครับ ตัดหยอดมาโอ้โหได้อีกหนึ่งแต้มนะครับตีเสมอเรียบร้อยแล้วนะเป็นห้าเท่านะครับสกอร์ค่อนข้างจะไหลลื่นทีเดียวนะครับ สู้กันที่เกมเสิร์ฟแล้วนะครับ แต้มห้าต่อห้านะครับแป๊บเดียวนะครับตีเสมอเรียบร้อยนะครับโอ้โหนะพลิกแซงเลยนะครับเป็นหกต่อห้าแต้มนะครับ เสิร์ฟมาจังหวะนี้ลูกทัดหัวเน็ตนะครับหมดสิทธิ์นะครับ เปลี่ยนเกมแล้วนะทางนั้นน้องแทนบ้านไผ่นี่มาอยู่ข้างหลังมาคุมเกมนะครับ เปลี่ยนให้ทางด้านของน้องจอนเข้าไปฆ่าแล้วนะครับ
จอนฟักเขาให้
เพราะว่าทางด้านน้องจอนนี่ นะครับเตะก็ได้นะครับแทนบ้านไผ่นี่จะออกมาคุมเกมจะมีความนิ่งกว่านะครับ จะให้น้องจอนนี่เป็นตัวยกนี่อาจจะไม่นิ่งนะครับก็เลยเปลี่ยนตัวเตะนะครับแทนนี่มาคุมเกมนะครับแต้มห้าต่อหกนะครับแทนบ้านไผ่ได้เสิร์ฟนะครับตัดยอดนะครับไปหาน้องบิวโอ้โหวางสเต็ปหลังเท้าจังหวะนี้โอ้โหนะเรียบร้อยดีนะครับ โชว์เลยนะวางหลังเท้านะครับ น้องบิวนะครับ แต้มอยู่ที่หกต่อห้านะครับน้องบิวนะครับเสิร์ฟของหลังเท้ามานะครับน้องเจมเปิดแตกนะครับเข้าหน้าซ้ายนะครับ ขยับหนีออกไปเป็นเจ็ดต่อห้าแล้วนะครับ เกมเสิร์ฟทิศทางดีนะสำหรับทางด้านของน้องบิวนะครับ แชร์ให้แล้วครับขอบคุณนะครับคุณสมัยจันโสมนะครับเข้ามารับชมก็แชร์ให้นะครับ
ขอให้คู่นี้จบกันอย่าง
แต้มเจ็ดต่อห้านะครับน้องบิวนะครับของมาลูกนี้ตะก็ออกนะครับออกหลังนะครับ เวลานี้ยังเตะกันอยู่เหรอครับแอดใช่นะครับยังเตะกันอยู่นะครับตะก็นะครับ เตะยันสว่างก็มีนะครับบางสนามนะครับ แต้มห้าต่อเจ็ดนะครับแทนมันไผ่เสิร์ฟ ไปหาน้องแพ็คเปิดไม่ออกต้องลากเล่นเองเลยนะฮะเล่นฝ่าเท้าดีนะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ เอฟ ซี จากสปปดาวลาวเดอร์นะฮะคุณ นี่ อะไรเนาะนินิตพรหรือเปล่านะครับ อ้าวแทนวันไผ่นะครับตักลูกไม่ขึ้นนะครับได้อีกหนึ่งแต้มนะครับสำหรับทางด้านของซีโอพานเพชรนะครับ หนีไปเป็นแปดต่อห้าทิ้งห่างสามแต้มแล้วนะครับ เกมสิบสามแต้มไม่มีดิวนะครับ แปดต่อห้านะครับ น้องบิวนะครับเสิร์ฟคล้องมาเจมเปิดแทนบ้านไผ่ไหลไปจอนนะครับเรียบร้อยดีนะครับ จอนลาดพร้าวนะครับตัวเตะดาวรุ่งนะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ ตามหลังอยู่สามแต้มนะครับดูเกมเสิร์ฟฝั่งนี้นะครับ จะไล่จี้ได้ไหมนะครับแต้มห้าต่อแปดนะครับ น้องเจมเสิร์ฟคล้องไปหาน้องแพ็คนะครับเปิด น้องบิวยกสวยนะครับไม่เหลือนะครับ แต้มนะครับแปดต่อห้านะครับน้องบิวนะครับเสิร์ฟคล้องมาแทนมันไผ่รับหนึ่งสองป้อนเข้าไปจอลาดพร้าวเตะหายนะครับ
หาหยังหาหยัง
เอฟ ซี จาก บนดอยครับนะครับคุณเจ้าชายมาเก็ตนิวนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ แต้มห้าต่อแปดนะครับ ไปง่ายนะครับน้อง บิวโอ้โหนะทีมเล่นทางนะน้องแพ็คพานเพชรนะครับ ถือว่าเป็นคู่ขาคู่หูกันเลยนะครับน้องบิวกับทางนั้นน้องแพ็คนะครับเล่นรู้ใจกันนะครับ ตอนนี้เข้าเวรนั่งดูอยู่ครับอมตะนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยนะครับเข้ามารับชมด้วยกันนะครับทางเพจตะกร้อไฟเตอร์นะครับเตะกดจอๆไม่เหลือเหมือนกันนะฮะน้องจอนนะครับ ฝั่งนี้ก็น้องจอนบ้านน้องจอนนะครับน้องจอนลาดพร้าวกับน้องแทนบ้านไผ่นี่ก็เตะด้วยกันประจำนะครับ แต้มห้าต่อแปดอยู่นะครับแทนนะครับเสิร์ฟกระแทกใส่น้ำหนักไปตะกร้อลงเอานะครับขยับมาอีกหนึ่งแต้มนะครับ เป็นหกต่อแปดเหลือสองแต้มทันแล้วนะครับ
หกต่อแปดแล้วนะครับ สายเพชรน้อยที่จังติดสามท่านนะครับเราอยู่กันที่รามอินทรา
แต้มหกต่อแปดนะครับ
ปลายแล้วครับ
แทนมันไผ่ได้เสิร์ฟนะครับ
แทนเกินไป
เสิร์ฟไปเอาลงอีกหนึ่งแต้มนะเสิร์ฟเอสเลยสองแต้มแล้วนะครับ ไล่จี้มาเป็นเจ็ดต่อแปดเหลือแต้มเดียวทันนะครับเอาละอาวุธเกมเสิร์ฟก็มานะฝั่งนี้นะครับ ยังจับจังหวะเสิร์ฟของน้องแทนมันไผ่ยังไม่ได้นะสำหรับทางด้านของทีมงานซีโอพันเพชรนะครับแทนมันไผ่เสิร์ฟจี้ไปพี่เสือแว่นเปิดแตกได้อีกหนึ่งแต้มนะครับตีเสมอเรียบร้อยแล้วนะเป็นแปดเท่านะครับ
แปดต่อแปดแล้วนะครับตอนนี้
นี่นะครับชิงจังหวะเกมเสิร์ฟกันนะครับ ได้คนละไม้นะครับ อยู่ที่แปดต่อแปดนะครับ แต้มแปดต่อแปดนะครับแทนมันไผ่ได้เสิร์ฟนะครับ
เอาเสิร์ฟไป
เสิร์ฟไปหาพี่แว่นนะเปิดหลุดไปไหนนะ ยัง control มาได้นะสำหรับน้องบิวนะครับ รับเกมเสิร์ฟไม่ได้ตัวเตะก็ไม่ได้เตะนะครับ แต้มอยู่ที่แปดต่อแปดนะครับน้องบิวและเสิร์ฟนะครับ ของมาเข้าหน้าซ้ายแทนแทนมันไผ่นะจอนต้องลากเล่นนะครับ ตามน้ำดีนะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ แต้มอยู่ที่แปดต่อแปดนะครับ
นะครับเอาเจ้าแทน
แทนมันไผ่ได้เสิร์ฟนะครับ
ไผ่เสิร์ฟไป
ไปหาพี่แว่นเปิดป้องเดียวชิดหัวเน็ตนะครับ น้องแพ็กยังเตะทันนะครับ
เปิด
แอดสองหนึ่งใครชนะครับสองหนึ่งเป็นทางด้านของอาจารย์โรจน์นะครับอาจารย์โรจน์สุโขทัยนะครับเอาชนะไปในท้ายเกมนะครับแต้มสูสีแต่ว่าหน้าเสือของฝั่งแอดมินนี่แข็งนะฮะ ไม่อยากจะเชื่อนะครับหน้าเสือแข็งแต่ว่าแต้มเป็นรองนะครับ มาตีเสมออยู่ที่เก้าเท่าแล้วเขาก็พลิกแซงนะเขาได้ ไม้เดียวนะครับช่วงท้ายเกมนะครับเสิร์ฟเกมไปเลยนะเขาเสิร์ฟได้ใจนะครับ
แปดต่อแปดนะครับ
พรุ่งนี้ก็เจอกันที่สนามประเวศนะครับเหลี่ยมเดียวกันนะครับสอง option เหมือนเดิมนะครับตัดยอดลูกนี้โชว์สเต็ปวางหลังเท้าแพ็กต้องคล้องมาเตะไม่ข้ามได้เต็มนะครับ ฝั่งทางด้านของลาดพร้าวนะครับขยับนำแล้วนะครับเป็นเก้าต่อแปดแต้มนะครับ
ใต้ต้นมะพร้าวเนี่ยได้ไม่ถูกฝน
เต็มเก้าต่อแปดแล้วนะครับแทนมันไผ่นะครับ เสิร์ฟไปหาพี่แว่นเปิดลูด ลูกนี้โอ้โห นะครับเข้าเหลี่ยมไม่ถนัดนะครับแต่ว่าทางด้านของน้องแพ็กนี่ยังเตะทันนะครับ พี่แว่นเปิดลูกไม่ค่อยจะออกนะครับดีที่ตัวยกนี่ยังยกนิ่งอยู่นะครับ เต็มแปดต่อเก้าตามหลังแล้วนะครับสำหรับทางพานเพชรเสิร์ฟจี้มาหาน้องเจมเปิดทางด้านของแทนบ้านไผ่ไหลเข้าไปนะครับเตะแป๊กๆแต่ว่าตะกร้อมันลงนะครับ ลงท้ายคอร์ดนะครับ เต็มเก้าต่อแปดนะครับ ลาดพร้าวได้เสิร์ฟนะน้องแทนนะครับ เสิร์ฟใส่น้ำหนักไปพี่เซเว่นเปิดนิ่งแล้วนะครับจังหวะนี้แพ้กดไม่เหลือนะครับ ตามหลังอยู่หนึ่งแต้มในช่วงท้ายเกมนะครับ ฝั่งทางซีโอพานเพชรนี่ตามหลังนะครับสกอร์อยู่ที่แปดต่อเก้านะครับ น้องบิวได้เสิร์ฟนะครับ
เสิร์ฟมา
เสิร์ฟมาง่ายนะครับจังหวะนี้เอ้าแทนบ้านไผ่เปิดแฉลบ
เข้ากันแล้วครับที่
ตัวเองนะครับ
เก้าต่อ
ตีเสมอแล้วนะครับ
แต้มเท่านะครับ
เป็นเก้าต่อเก้านะครับ เสิร์ฟดูเหมือนจะง่ายแต่มันไม่ง่ายนะครับเกมรับนะครับ โยงสูงไว้เตะไปดีนะครับ เหมือนจะเสิร์ฟมาลูกไม่หนักนะครับแต่ว่าลูกมันมุดลงนะครับ สกอร์ตอนนี้อยู่ที่เก้าต่อเก้านะครับ เสมอกันแล้วนะครับสูสีนะครับ
เก้าต่อเก้า
แทนมันไผ่นะครับเสิร์ฟจี้ไปหาน้องแพ็ก น้องบิวยกเข้ามาลูกนี้เรียบร้อยดีนะครับ พานเพชรได้เสิร์ฟนะครับน้องบิวนะครับ แต้มเก้าต่อเก้านะครับเสิร์ฟทัดหัวเน็ตมาโอ้โหน้องจอนเปิดแฉลบตัวเสียนะครับขยับนำนะครับผัดกันนำผัดกันตามจริงๆนะตะกร้อคู่นี้นะครับ เป็นฝั่งทางซีโอพานเพชรนะครับ นำอีกครั้งหนึ่งนะครับแต้มสิบต่อเก้านะครับ น้องบิวเสิร์ฟโอ้โหนะครับน้ำหนักเดียวกันเลยนะครับ แถบขาวอย่างเดียวเลยนะครับแต่ไม่ข้ามนะครับ
ครับน้องบิวนะครับ
เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ แต้มเก้าต่อสิบนะครับลูกเสิร์ฟน้องแทนนะครับ ไม่ข้ามแล้วนะครับ เกมสิบสามแต้มไม่มีเดียวนะครับ แต้มสิบต่อเก้านะครับ น้องบิวเสิร์ฟมาช่องกลางแทนมันไปเอาเปิดลูดนะครับได้แต้มนะครับ ขยับฉีกออกไปเป็นสิบเอ็ดต่อเก้านะครับห่างสองแต้มแล้วนะครับ แต้มสิบเอ็ดต่อเก้านะครับน้องบิวนะครับของมาทัดหัวเน็ตอีกแล้วได้ได้ไหมยังทันยังเตะได้นะสำหรับน้องจอนโอ้โหนะครับ ดิ้นรนนะครับ ยังเตะ ประคองซันแม็กไปได้นะครับ ขอแลกข้ามซันแม็กกับไอชิดนะครับใครเนาะคุณธินกรนะครับ
เอาเปิด
เสิร์ฟไปหาน้องบิวนะครับเปิดน้องแพ็กไหลน้องแพ็กนะฮะเตะกดไม่เหลือนะครับ สกอร์นะครับสิบเอ็ดต่อเก้านะครับ
ต่อเก้า
น้องบิวได้เสิร์ฟนะครับ เสิร์ฟมานะครับ มุมเดียวแล้วก็น้ำหนักเดิมนะครับหัวเน็ตนะครับแถบขาวอย่างเดียวเลยนะสำหรับน้องบิวนะครับ เก้าต่อสิบเอ็ดนะครับแทนบ้านไผ่ได้เสิร์ฟจังหวะนี้
แต้มนี้เป็น
ได้ไปไหน
เปิดหัว
ยังทันนะครับ
เข้าไปเจ้าแพทปากเข้าให้
ถ้ายกมาสวยก็เตะไม่เหลือนะครับสำหรับน้องแพ็คนะครับ เทคตัวรอเลยนะครับจังหวะน้องบิวยกนะครับ แต้มนะครับสิบเอ็ดต่อเก้านะครับน้องบิวได้เสิร์ฟ
เอาเสิร์ฟมาเปิด
มาทัดหัวเน็ตอีกแล้วนะครับแต่ว่าแทนวันไผ่ยังได้นะครับ
ปักเข้าให้เหมือน
ยกไหลเข้าไปเตะไม่เหลือนะครับ
ต่างคนก็ต่างปั้นนะครับ
กับสกลเมื่อใดซ้อมให้เนี่ยด้วยครับ ใครนอนะฮะไม่รู้จักนะครับแต่ว่าถ้าเป็นราคาซ้อมก็ซ้อมให้นะครับ แต้มนะครับเก้าต่อสิบเอ็ดแทนบ้านไผ่ได้เสิร์ฟนะครับเสิร์ฟไปหาน้องบิว ยก ห่างนิดนึงโอ้โหนะครับลูกมันห่างแล้วก็ยงสูงนะครับขึ้นจังหวะไม่ทันนะครับ ขยับไล่จี้มาเป็นสิบต่อสิบเอ็ดเหลือแต้มเดียวทันนะครับท้ายเกมอย่างนี้นะครับ โอกาสอะไรก็เกิดขึ้นได้นะทั้งสองฝั่งนะครับ สิบต่อสิบเอ็ดนะครับแทนบ้านไผ่ได้เสิร์ฟนะครับจี้ไปหาพี่เสือแว่นนะครับ น้องบิวไหลมาแพ็คพานเพชรเรียบร้อยดีนะครับ แต้มนะครับ สิบเอ็ดต่อสิบนะครับ น้องบิวนะคล้องมาหน้าขวาแทนบ้านไผ่ไหลไปน้องจอนได้ไหมเตะไม่ทันนะครับเตะติดตาข่ายนะครับขึ้นแท่นไปเรียบร้อยแล้วนะเม็ดเดียวเกมนะครับ สิบสองต่อสิบนะครับ เม็ดสุดท้ายนะครับ ต้องล็อกนะครับฝั่งทางลาดพร้าวนะครับ สิบสองสิบนะครับน้องบิวนะครับ โอ้โหเสิร์ชยัดตัวเสียนะครับลูกมันแฉลบนะเกมนะครับเป็นฝั่งทางด้านของ ทีมงานซีโอพันเพชรเอาชนะทีมงานลาดพร้าวไปได้นะครับโดยสกอร์สิบสามต่อสิบแต้มนะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับก็ขอตัดไลฟ์สดไปก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับสวัสดีนะครับ